ที่วัดพระธรรมกายเท็กซัสประเทศสหรัฐอเมริกา จัดพิธีจุดเทียนใจไฟนิรันดร์อนันตชัย เนื่องในเทศกาลเข้าพรรษา และพิธีบุพเปตพลี เพื่ออุทิศส่วนกุศลแด่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว ภายในงานท่านประธานสงฆ์นำบูชาพระรัตนตรัย พร้อมทั้งนำสวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตร และปฏิบัติธรรมกลั่นใจให้ผ่องใส ก่อนที่จะประกอบพิธีอาราธนาศีล และพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยกัลยาณมิตรรัตนาภรณ์ Shipman เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ก่อนที่จะได้ร่วมกันตักบาตรและถวายภัตตาหารแด่คณะสงฆ์ ภาคบ่ายเป็นพิธีจุดเทียนใจไฟนิรันดร์อนันตชัย เนื่องในเทศกาลเข้าพรรษา พร้อมทั้งประกอบพิธีบุพเปตพลี เพื่ออุทิศส่วนกุศล แด่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว โดยประธานคือกัลยาณมิตรประเสริฐบุญเกื้อ ได้จุดธูปเทียน ณบูชาพระพุทธ กัลยาณมิตรขวัญจิต ตรีทิพย์ตวงศิลป์ จุดธูปเทียนบูชาพระธรรม ส่วนกัลยาณมิตรไคศรีอันเลน จุดธูปเทียนหน้ารูปผู้วายชน พร้อมกันนี้คณะสงฆ์ก็ได้สวดพระพุทธมนต์และพิจารณาผ้าบังสุกุล ในโอกาสนี้ พระมงคลมังคโล ได้เมตตาแสดงธรรม ก่อนที่จะก่อนที่คณะสงฆ์และสาธุชนจะได้ถ่ายภาพหมู่ร่วมกัน เพื่อไว้ตรึกระลึกนึกถึงบุญที่ได้ทำร่วมกันในครั้งนี้ค่ะ